ต้นโสมไทยนะคะ สามารถนำมารับประทานเป็นผักสดใบเขียวได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถทำได้หลากหลายเมนูด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะนิยมใช้ก็คือในส่วนของยอดอ่อนหรือว่าใบอ่อนนั่นเองค่ะ มาประกอบอาหารนะคะ ก็อย่างเช่น ผัดน้ำมันหอยเนาะ ผัดใส่ไข่ ผัดใส่หมูสับ ผัดใส่หมูกรอบ แกงก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงจืด แกงเลียง แกงป่า โอ้โห สารพัดแกงเลยค่ะ หรือว่าอาจจะนำมานึ่งนะคะ จิ้มกินกับน้ำพริก โอ้โห ก็อร่อยรสเด็ดเลยนะคะ หรือนำมาทำเป็นกิมจิโสมไทยก็ได้ค่ะ แล้วโสมชนิดนี้นะคะ ยังเป็นตำราไทยด้วยค่ะ ซึ่งจะใช้เหง้าใบนะคะ บำรุงส่วนต่างๆของร่างกายได้นั่นเอง ดอกเขาก็มีลักษณะสวยนะคะ ปลูกประดับได้นะ แต่ว่าเขาจะขึ้นเยอะก็คือช่วงของหน้าฝนค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็จะเหลือแต่เหง้านั่นเองนะคะ จะไม่มีใบแบบนี้ อันนี้คือใบสดสวยเลยค่ะ หลังจากฝนตกไปนะคะ ก็คือโสมไทยนั่นเองค่ะ